วิธีการเดินจงกรมในทางที่ถูกต้อง ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นแนะนำนั้นท่านทำอย่างไร ทางเดินจงกรม ท่านปรับเป็นสถานที่เรียบราบ แต่เราก็ดู ถ้ามันมีหินมีตอไม้มีอะไรขึ้นเราก็ออกซะคือให้มันเรียบราบไม่ให้มันสะดุดนะ ทางเดินจงกรมโดยมากประมาณสัก19 ก้าวเป็นอย่างน้อยหรือว่าสั้นที่สุดก็คือ15 ก้าว แต่ยาวที่สุดก็ประมาณ39นะโดยมากนะแต่นี้เมื่อเรา จะเดินจงกรมเราตรวจตราดูทางจงกรมของเราเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีตอไม่มีสะดุดไม่มีก้อนหินอะไรโผล่ขึ้นมา เราก็มายืนอยู่สุด ทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่ง พอยืนหยุดสุดอยู่ทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่ง เราก็ยืนประนมมือขึ้นในระหว่างอกไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบในระหว่างเรายืนอยู่สุด ทางจงกรมข้างใดข้างหนึ่ง จากนั้นก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆดวงวิญญาณ อันนี้คือเราแผ่เมตตาเราไม่เป็นพิษเป็นภัย กับผู้ใดใครผู้หนึ่ง จากนั้นก็เอามือลงเอามือลงเอามือประสานกันนะประสานที่ท้องที่ท้องน้อยนะคล้ายๆเอามือขวาทับมือซ้ายนะ เอามือขวาอยู่ข้างในเอามือซ้ายอยู่ข้างนอกนะ ถ้ามันหงายขึ้นมาก็เหมือนกับนั่งสมาธิอย่างนั้นแหละ จากนั้นเราก็ก้าวเดินขาขวาพุทธขาซ้ายโธแต่ไม่ต้องเดินช้านะ อย่าไปเดินช้าแต่เดินตามปกติที่เราเดินการเดินโยกมเราก็รู้อยู่ว่าการเดินเปลี่ยนอิริยาบถนะ ใจของเรามันเร็วอยู่แล้วนะเพราะนั้นเราก็ก้าวเดินพุทโธพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายโธ ขาขวาพุทขาซ้ายโธ ไปถึงสุดทางเดินจงกรมเราก็เอี้ยวขวานะ เอี้ยวขวากับพระทักษิณนะเอี้ยวขวาหรือจะเอี้ยวซ้ายก็สุดแท้แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจถึงขนาดนั้น แต่โดยมากจะเอี้ยวขวามากกว่า พอเลี้ยวขวาจะก็ตั้งแล้วก็ขาขวาพุทขาซ้ายโธพุทโธพุทโธเดินเหมือนกับเราเดินตามปกติ แล้วก็มาถึงสุดทางจงกรมแล้วก็เลี้ยวขวาเอี้ยวขวาอีก ตั้งแล้วก็ขาขวาพุทขาซ้ายโธพุทโธพุทโธพุทโธ นี่แหละวิธีการเดินจงกรม แต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ล่าท่านบอกว่าการเดินจงกรมอย่าเอามือไขว้หลัง ถ้าหรือเอามือไขว้หลังเหมือนกับนักเลง เดินขาดความเคารพ อย่าไกวแขนไกวแขวนใครๆเหมือนกับเราเดินธรรมดา ไม่ได้มีการเดินภาวนา อย่าเอามือกอดอก เหมือนกับเรามีความทุกข์ในใจ ให้เอามือประสานกัน อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเบื้องต้นเอามือประสานกันในระหว่างท้องอันนี้คือท่าลำพึงท่าคุ้นคิด ท่าแสดงความเคารพ ในการเดินจงกรมนี่แหละ วิธีเดินจงกรมตามแนวแถวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น